เรามาดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็มีสองอย่างนี้นะคะอันดับแรกนะคะ เราก็ จะเขียนวาดโครงคิ้วก่อนนะคะ นี่นะคะ วาดเส้นด้านล่างก่อนนะคะ ว่าเราชอบคิ้วประมาณสูงต่ำประมาณไหนนะคะ แล้วก็วาดช่วงหางคิ้วตรงนี้นะ ปุณนะคะ จะเป็นคนที่คิ้วแบบว่าหัวคิ้วอะมีน้อยกว่าข้างหลังนะ ปุณก็จะเลยเขียนเลย เลยขึ้นมานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า เราก็จะได้คิ้วทรงแบบนี้นะคะ เราก็ระบายสีตรงกลางทับลงไปเลย นี่ค่ะ ระบายทับลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แป้งฝั่งนี้นะคะ เกลี่ยให้สีเท่ากันสม่ำเสมอกันนะคะ แปรงที่หัวคิ้วด้วย อ่า ก็เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ แบบฝุ่นแบบนี้นะคะ ระบายทับลงไปนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะ ปุณใช้สองสีนี้นะ แล้วก็ ใช้สีที่เข้มๆนี่นะคะ สีเข้มนี่นะคะ ระบายทับช่วงกลางถึงหางคิ้วนะคะ เพื่อคิ้วจะได้มีมิตินะคะ
Tossing and turning all alone in this bed, dreaming of how it used to be. Oh yeah, lipstick stain on my pillowcase, like a kiss goodbye that I can't erase. Now I'm here alone.
อ่า เสร็จแล้วหนึ่งข้างเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลย
Your perfume, and I'm the only one to blame. Don't know how I could let you slip away from me. Girl, this is driving me insane. Still see your silhouettes against the window pane. And all of these moments are engraved into my brain.
With the hope that you'll come back to me someday, someday. Your lipstick stain on my pillowcase, like a kiss goodbye that I can't erase. Now I'm here alone in this empty room, 'cause girl, you left me with the scent of your, your lipstick stain on my pillowcase, like a kiss goodbye.